ทางด้านของคาเปโลครับมองว่าลามินยามาลยังไม่ถึงระดับของลิโอเนลเมสซี่ครับ ลามินยามาลครับเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่ยังไม่มีพรสวรรค์เหมือนลิโอเนลเมสซี่ตามมุมมองของตำนานกุนซือ อย่างคาเปโล ฟาบิโอคาเปโลตำนานกุนซือชาวอิตาเลียนครับยอมรับว่ายามาลครับเป็นนักเตะชั้นนำแหละแต่ยามาลในวัย สิบเจ็ด ปีของบาร์ซ่ายังไม่อยู่ในระดับเดียวกับลิโอเนลเมสซี่ที่มีพรสวรรค์เหนือกว่านะครับ ยามาลแจ้งเกิดกับบาร์ซ่าตั้งแต่อายุยังน้อยและก้าวขึ้นมาเป็นขุมกำลังหลักในทีมชุดปัจจุบันของฮันซี่ ฟลิกโดยแนวรุกวัย สิบเจ็ด ปีอย่างยามาลถูกนำไปเปรียบเทียบกับลิโอเนลเมสซี่กองหน้าระดับตำนานของบาร์ซ่าแต่คาเปโลยังมองว่ายามาลยังเป็นรองอ่าเมสซี่เนี่ยหลายขุมเลยนะครับ ชั้นของคาเปโลบอกว่า เขาเป็นเด็กคนหนึ่งที่ทำสิ่งสำคัญได้ดีมากๆเมื่อเขาเริ่มต้นที่บาร์เซโลนามันมีการพูดว่าเขาคือเมสซี่คนใหม่ ยามาลเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมน่าทึ่งและเป็นผู้เล่นชั้นนำแต่เขาไม่ได้มีพรสวรรค์เหมือนลิโอเนลเมสซี่ ในแง่ของสถิติครับยามาลได้สร้างประโยชน์ให้กับบาร์ซ่ามากกว่าใครในประวัติศาสตร์แม้แต่เมสซี่ตอนนี้จึงขึ้นอยู่กับอ่า ยามาลนั่นแหละว่าจะสามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาอีกขั้นได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ในมุมมองของ คาเปโลเนี่ยยังมองว่าทางยามาลเนี่ย ยังไม่ถึงระดับของลิโอเนลเมสซี่นะครับถ้าเทียบตรงๆเลยเพราะว่าพรสวรรค์ของเมสซี่เนี่ย ดูดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็ระดับตำนานไปแล้วครับ พูดถึงเมสซี่ก็คือระดับตำนานระดับพาการนะครับอ่า ก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นไปนะสำหรับลิโอเนลเมสซี่ครับถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวมากกว่า ของแต่ละคนว่ามองมองยังไงนักเตะแต่ละคนครับมองไม่เหมือนกันจริงๆนะครับเมสซี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้ว เราก็พูดถึงระดับตำนานนะสำหรับลิโอเนลเมสซี่ครับทุกท่านทุกคนคิดเห็นยังไงกับยามาลแล้วก็เมสซี่ครับพอเปรียบเทียบกันได้หรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเด้อ